วันนี้วันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันที่สามสิบสามที่ข้าพเจ้นา,ยยานำเจาแดงวัดอินยาขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสุภาพร,ริ์และมงคลต่างถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาตมาและบูชาเด็กาจารย์ทั้งหลายพอจิตของข้าพเจ้าจนตั้งมั่นในสติระลึกได้มีสมา,มาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสุดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอญ <c oughs> <c oughs> ชุมนุมทวารธมันตาจะกล่าวว่าเรียนสูอัตราคาัฉันตุเทวตาอะธรมางมุนิราชา,าสุนันโต สัโมขาทางสักเกกามเมเจเปกิริติขะระตะเตจันตาริเควิมาเมธีเประเถจะคาเมจตุวัดนาคาหะเนท <c oughs> ะเกหะวัตถุมิเขตเตจะปุมมาจายันตุเทวาชาลฐาละวิสะเมยักขันขันทพันนาคาติถันตาสันติเกยัง มุริวาระวัจนะสาธุโอมีสุนันตุธรรมะสวนากการ ตัวละตัวสัมมาสัมพุทตตะนะโมตัสสะภะคะวะโตอวละตัวสัมมาสัมพุทตตะนะโมตัสสะภะคะวะโตอวละตัวสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังตระนังกชามิธรรมังตระนังกชามิสังฆังตระนังกชามิตุติยมปิพุทธังตระนังกชามิตุติยมปิธรรมังตระนังกชามิตุติยมปิสังฆังตระนังกชามิ ตาติยัมิปุถุนันตานังกชามิตาติยัมิตัมมังตานังกชามิตาติยัมิสังคังตานังกชามินัสติเมสรนางันยังพุทโธเมสรนังวะลังเอเตนะสัจเจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานัสติเมสรนังอันยังธรรมโมเมสรนังวะลังเอเตนะสัจเจนะสุมาติหหตุสัพพะทานัสติเมสรนังอันยังสังโฆเมสรนังวะลัง เอเตนะสัจจะวะเทนะโสเสนหุหมโุสัพพะธาเอติปิโสวะกวาละนิกมาตมพุทโธวิชาเจรินิสัมปันโนสัวโตโลกาวิชุลอนุตตะโลกุวิกาธรรมะตาละจสัทธาเทวมนุสสานังพุทุกขวะตาจีสวาพรโตัววะกวาตาธรรมโมสันติติสุกากาลิโกเอปติโกโอปนัยโกปัจจตังเวริตะปูวินยุหีตี สุปฏิปันโนก็วะตัสาวกสังโกชุปฏิปันนวะตัสาวกสังโญาญาปฏิปันโนกะวะตสาวกสังโกสามีชปฏิปันโนภะก่วะ่ตสาวกสังโกญาติทางจตาริบุรษายุคานิอากาบุริษามุคาลาเอสภะกะวตโตสาวะกัสังโกอาหุนาโยปาวุนายโยท้ามกิายโอันชรกรณีโยานุตตรังคุญญาเกตังโนกาสาที นอนัสสุยานีท้าปุตานิสมากัตานิปุบมา,านิวายานิวาอันตาริเคตัเพวะปุาตาสมานาพระวันตุอะโธบิยะก,กัจจะสนันตุงกาติตัาตัสมาหิุตตานิสามะนิสามีฐานัปเพเวตังกะโรธามนุสิยาปัชชายะทิวาจาราถุปจะรันติเย พระลิงตัสมาหิเนราคาอะอัปมาตายังกินติวัตตังหิทวาวารางวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสัมังอัติตถาคเตนะสีธรรมปิพุทธทรัตนังปณีตังอเอเตนะตัจเจนะสุวติวันตุข,ขายังวิราคาังอัมาตังปณีตังยะทัตชจ้าขา ยงุนีสมาหิตโตนาเตนะธรรมเมนะสัมมจิกินจิปีธรรมปีธรรมเมรตนาปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุยำพุทธาเตธโธปริวันนาเยสุจิมาทิมานันสาีิกันย่ามาหุสมาที่นาเตนะสมโมนะวิชาติมีธรรมปีธรรมเมรตนาปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุ เยปุพาร,ราอัฏาะติงปะตัถาจัตตาริเอตานิยุคานิหนติเจขิเนายานสุขาตตาสาวกาเอเตสุติทินินานทินานิมหาลาณาิอิจานมปีสังเกตุนังปณิตาเกตีนะสัจเจนะสุวัติหุนต,มมนตุเยสุปายุตตามะนาสาหันเหนะนิ ยามิโนโคตะมัสาตะนัมปีเตปัตตาปัตติปตาอามาตังวิไคหาลักขาโมทาเนพโตติงอุณชะมานาอะทามอิธรรมปิสังเกตระตนังปณิตังเอเตนะัจเจนะสุวติหุนตุยะถินท่าขีโลปะถาวินสิโตสิยาจัสุพิวาเตพิ สะสมกรรมปิโยนตาหูปะมันสับหูอิสังวาถาไมิโยอริยสัจจานิเหวตเวจจะปัสสติสิธรรมปีสังเกตตนันปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวสีหังตัวเออริยสัจจานิวิภาญานติธัรมเพีรรับปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตหุนติโภปปะมัตฐานะเตภะวังอาจธรมะมาที่ยันติทมปิตังคีรตานังปณิตังอิตินะตเจนะสนวติหุนตุสาวัสสะฆาสนะสัมปะทายะตายะสุธรรมาชาอิตาภะวันติสักกายะทิฏฐิวิจิกิตจิตันจัก สีลพตังวาปิยะท,ะทัติกินติจตูหาปาเยสิจะวิปปะมุตโตจักชาจาิหานานิพาพอาคาโฟราตูหิธรรมปิสังเกรตะตน,นังปณิตังเอเตนะสัจเจนะส,วสุวัติโหนตูกินจาป,าปิโสกามังอภิโรปาปะกังกาเยนะวาจาย,ยุทธะ เตตสาวาอาภะโกโสตตาปาติจญาอาภภาพพาตาทิทะปัทักษะพุตตาอิธรรมเปิดสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหมุนตัววนาปภุมเพยถาปุสิตาเคคิมหานามาเตปาทะวัสหมิงคิมเหตตถูปะมังธรรมะวะรังอาเทสายินิพา นาคามิงประระมังอิตายะอิธัรมปีผู้เทรัตนังปณีตังเอเตน,นตะตเตนะสุวัติหนุวะมรวะรัญยุวะระโทวะราโลอนุตตะโลธรรมะวะรังหาเทสยจีอิธรรปีผู้เทรัตนังปณีตังเอเตนะตเตนะสุวัติหนุขีนางปุรานังนาวังนาติสัมภะวางังวิรัตจิตายะติ เกอาะวาสณิงตีขีนาปิชาวิรุณิฉันทานิพันติตีดายะตายามปะทโปอีธรรมปิสังเครนนัตนันปณิตังเอเตนะจเจนะสุวติหหนตุยานีระภูตานิสมากตานิภุมวานิวายานิวาอันตานิเข็ตถาคตานิว,นว,นม,วมนุษย์สาวชิตัง้ทางนัมัสสามะสุวติหหนตุ ยานีทาภูตานิสมาคาตานิภูณวาณิวายานิวาอันตาลิเขตถาคตังเทวมนุสสัพูชิตังธรรมังนัมัสสามะสุวัติหนตุญานีท่าปูตานิสมาคาตานิภุณวาณิวายานิวาอันตาลิเขตถาคตังเทวมนุสสาพูชิตังสังฆังนัมัสสามะสุวัติหนตุสภาะโรคเวนิมุตโตสภาะสันตา วิชัญโตสัพพเวระมะติกันโตนิพุโตจกตักว,วังพระลาสตะปีติโยวิชัตวิวัชชนโตสัพพาโรโกวินาสโตมาเตผวัตวันตรารโย ο. สุขีธีคายุกโกภาวะอภิวาธนาสีดีสะนิจ,จังพุทธาปาจายายโต ยะโนจัตตารุธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขังคะรังอะพุตยะปริยาสุเอวเมสุตังอีกังสมยังขะขวาข้ายายังวิหารติคะยาสีเสสตัทเทีงพิขุสหัสเถนะตัตตาระคูขะาวาพิขุอามันเตสิสัพพังพิกะเวอะติตังกินจั พิกเวสาภังอาธิตังจักขูพิกเวอาธิตังอุปาอาธิตังจักขูวิญญาณังอาธิตังจักขูสัมปัสโซอาทิตโตยำปิทางจักขูสัมปัสสปัจจยาอบัชติเวทายตังสุขังวาผู้ผู้ขามาสุขังวาตัมปิอาธิตังเกนาอาธิตังอาธิตังราค้าขีนาโรสาขีนาโมหาขีนาอาธิตัง อาทิยาชารามารณเนัสโขเกหิปะวิเทเวหิโขเกหิโอมนัเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัพทาอาทิตาโสตบิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยังปิทังโสตสัมผัสปัจจายาอุปายัตติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตามปิทัง อาธิตังเกณะอาธิตังอาธิตังราข้างขีนาโทสัยขีนาโมหังขีนาอาธิตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิปายานเสหิอาธิตันติวทานิคานังอาธิตังนธาอาธิตางขานาวิญญาณังอาธิตังอาณาสามบัสโธอาธิตโตยมปีทางคานะสัมปัสตาปัจจะยะ โอปัสสติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขังมัสุขังวาตามปีอาทิตตังเกนาอาทิตตังอาทิตตังราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนะโทหะขีนาอาทิตตังชาติยาติยาชฉลามะธาเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิหูมะนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏฐานิ ชิวหาอาทิตารักษาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตาชิวหากรมบัตสตอาทิตโตยำปีทังชิวหาสัมผัสตาปัจจยาอุปัชัติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวาตัมปีอาทิตางเกนะอาทิตางอาทิตังกลาข้างขีนาดูสายขีนาโมหังขีนาอาทิตางชาติยาชรามารณเนะโสเกหิปะริเทเวหิทุเขหิทูมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาธิตันติวัฏามิกายโยอาธิโตโหตพาภอาธิตากายวยิญญานาอาธิตังกายาสัมผัสสสอาธิโตยางปีทังกายะสัมผัสปัปจัจยาอุปัชฌติเวทายิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามาสุขังวาตัมปีอิทอาธิตังเคนะอาธิตังอาธิตังระฆังคีนาดสังคีนาโมหังคีนา อาทิตตังชาติยาชารามารณะโอเกหิปาริเทเวหิทุเคหิโทมนาสหิอุปายาสหิอาทิตันติวะฏามิมโนอาทิตโตธรรมะอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยามปีทางมโนสัมผัสสัพพัญญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขังมาสุขังวา สมปีอาธิตังเกนาอาธิตังอาทิตังราคัขีนาโดสังขีนาโมหังขีนาอาทิตังชาติญาชรามารณีนะโสเกหิภาริเตวีทุเกหิโดมันสิอุปายาสีอาธิตันติวะทามิเหวังปักสังภิกขเวตวะอริยะสาวกโก จักกุสัมิงปีนิพินทติรูปเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาณีปีนิพินทติจักกุสัมผัสเสปีนิพินทติยมปีตังจักขุสัมผัสตับปัจจยาอุปปัชติเวทธายิตังสุขังวารูกังวาอาทุกขามาสุขังวาตามสัมิงปีนิพินทติสุมาสัมิงปีนิพินทติสัทเทสุปีนิพินธติโสตวิญญา เนปีนี mm ่เ hmm> ป็นท so, ่า nah ติสตตาสัมปัตสสัมผัสเสปีน nah ี่เ nah ป็นธาติยำปีทางสตตาสัม nah. ปัตสัพจยาปัจจันติเวทายิสังขังวารูขังวาอาทุขางมัสุขังวาตัสมิงปีนี่เป็นท่าติอานาสมิงปีนี่เป็นธาติคันเดสุปีนี่เป็นธาติคานาวิญญาณเนปีนี่เป็นธาติอาณาสัมปัสเสปีนี่เป็นธาติยำปีทาง ขณะสัมปัสตาปัจจะยาอบปาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอัจจุขามาสุขังวาปัตมิญปีนิป็นทัตติคิวหาญาปีนิป็นทัติราเสสุปีนิป็นทัตติคิวหาวิญญาณีปีนิป็นทัติคิวหาสัมผัสเดปีนิป็นทัตติยมปีทางคิวหาสัมผัสสาปัจจะยาอบปาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอัจจุขามาสุขังวา ตามิงปีนิพินธติกายตามิงปีนิพินธติโหท้าเพสุปีนิพินธติกายวิญญาณีปีนิพินธติกายสัมผัสเสปีนิพินธติยัมปีทางกายสัมผัสสัพพยญอุปัจฉติเวทายตังสุขังวาทุกังวาอาจุกังวาสุขังวาตตเมิงปีนิพินธติมานาตามิงปีนิพินธติยัมธรรมะปีสุ ทเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณิปีนิพินทติมนสัมปัสเสปีนิพินทตติยามปีทางมนสัมปัตสปัจจะยาอุปัชติเวทายังสุขังวาทุขังวาอาทุกขามาสุขังวาต่สเมิงปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสเมิงวิมุตตตาปีติญานังโหติ ขีนาชาติพุติตังประมาิยังกตังกัรณิยังนาปารังอิจกัตายาติปะชานาติติอิท่ามโวุจักปะขวาอัตตามนาเตภิภูปะขวาโตภานิตังอภินันทุอิมเสนจัปปานะเวยาการนาเสนมิอัญญามาณีตัสสะภิภูสหัสสะ parayawe gitani Wimut cintu mm -hmm. พิฆเวอนัตารูปังใจทางพิฆเวอัตตาอาภะวิสะนัยยึดทางรูปังอาภาดายะสังวัตเตยะลับเพธาจะรูเปเอวังเมรูปังหูตุเอวังเมรูปังมาอหูสีติยัสมาจะขู่พิฆเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาดายะสังวัตติน่าจะลับพาติรูเปเอวังเมรูปังหูตุ เอวังเมรุฟังมาอาหุสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะอิทางพิกเวอัตาอาภาวิสักนาณิทางเวทนาอาบาดายัสังวัตติยะลับเิฆาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาหุตุเอวังเมเวทนามาอาหุสีติยะสมาจะโขพิกเวเวทนาอนัตตาแตสมาเวทนาอาภาดายัสังวัตติ น่าจาราพติเมธนายะเอวังเมเวธนาหูตุเอวังเมเวธนามาหุสิติ พาติสัญญาญาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสีติสังขารานาตาสังขาราจาีทังพิกเวอัตาอาภาวิสังสุนายิทังสังขาราอาปาดายาสังวัตเตยุงลับเพระจาสังขาริ นาจะรับพัตติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหตุเอวังมีวิญญาณังมาอโหสิติตังกิงมันญาตหาพิกเวรูปังนิจจาวานิจังวาอนิจจงวาติอนิจจพันเตยามปะนานิจจทุกขังวาตังทุขังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจจทุกขังวิปาริณามะธรรมังกานลางนุตังสมานุ ปัจตุงเอตังมามะเอโสหะมสัมส,สมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาถาภิกเวเวทานานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตัทง,าทางทุกขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปาริณามาทำม,มังกัลงังโนตังสะมะโนปัสิตุงเอตังม,มามะเอโสหะ ติโนเหตังพันเตอังจิมันยะถาภิกเวสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจาวันเตยมปะนานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกขังพันเตยมปะนานิจังทุกขังปารินามะธรรมังการลังโนตังสมานุปัสิโตงเอตังมะมะเอโสมัสมาเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต สังกิมบัญญาขาพิกะเวสังขารา,า,านิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยมปานานิจันทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานานิจันทุกขังวิบารินามาธรรมังการานุตัตนสามารถโนปัสิโตงเอตังม,มามะเอโสหามัสมิเอโสเมอตาอตาติโนเหตังพันเต ตังกิงบรญดาถาภิกขเววินญาณานิจาวาอนิจาวาทีอนิจังพันเตยามปานานิจังทุกขังวาตังวาทิทุกขังพันเตยามปานานิจังทุกขังวิปะรินามะธรรมังกันลังนนสังสามมาโนปสิตุงเอตามะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสสัมาติหะภิกขเว ยังกินจีรูปังอัตีตาหน้าตะปัจจุปันนังอัจจตังวาวไิทาวาโอลาลิกังวาสุภุมาวาหินาวะปะนีตังวาันณูเรสันติเกีวาตพังรูปังเนตังมะมะเนโสุอาภัสมิหน้าเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะดาบูตังสมะปัญญาญาธาธะพัง กายาการติเวทนาอตติตานาคปัจจุปันนาอัจจตาวะพาหิตาวะอุลาลิกาวะสุกุมาวะหินาวะปณนิตาวะยาธุเรสันติกีวะสัพพาเวทนาเนตังมมาเนโสหามัสมีนาเมสอัตตาติเอวะเมตังยะราภูตังธัมมปัญญายาทัทธพังยาการติ สัญญาอตีตานาคปัจจุบันนาอจตาวาพระหิทาวาโมฬลิลิกาวาสุคุมาวาหินาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวาสภาสัญญาณนะิตังมะมาณิโสหามัสเมนาเมโสอัตาติเหวะเมตังยะธาภูตังสัมมะปัญญายะทะทัพังเยเกติสังฆาราอติตานาคปัจจุปนนาะ อัจชัอัจชตาาาัตาวาภาหิตาวาภูราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยตุเรตันตเิเกวาสะเพยสังขาราเนตังมามาเนสหามัสมีนาเมสอัตตาติเอวามตังยะาถาภูตังสัมมัปัญญายะทัธพังยังกินจีวิญญาณังอตตติตาณาปะจุป,ปน,นังอัจชัตังวาภาหิตาวา นิพินทติสังขารเรสุปิณิพินทติวิญญาณัสสิงปินิพินทตินิพพินทางวิราชติวิรา้าวิมุตติจติวิมุตตสมิงวิมุตตติติติเบญางโหติขีนาชาติผูสิตังพระมัจริยังกตังการณียังนาปรังอิทาตาญาติปชานาติติอิทัมโวจักภะควา อาตมะนาปัญจวคิยาพีู่พะครวตตัวปิทังอาภินันทุงอิมัสมินจรัานาเวยาการณีนัสการณนัสมิงพันพันยามาเนปัญจวคิยานางพี่ขูนาง,นงอนุป,ปาทายาอาตะเวจิต อันนี้ิมพกจิงสุท่ิ